แล้วทำไมไม่พัฒนาจิตใจของตัวเอง ให้รู้ซึ้งถึงคำว่าพุทธศาสนาบ้าง แปลกนะสัตว์โลกนี่หลวงปู่ไม่เป็นนะลูกนะ ตั้งแต่ที่อยู่คลองคารวาสนู่นเราไม่เป็นพอไปวัดนี้เราพิจารณาดู ครูบาอาจารย์เคยสอนเรื่องธรรมเรื่องวินัยแล้วก็ยกธรรมยกวินัยขึ้นแล้วก็มาเทียบเทียบเรียงเรียงเคียงเคียงดูว่าพระเพื่อนผู้ปฏิบัติตามธรรมตามวินัยไหม พระวัดนั้นเป็นแบบไหนคำพูดคำจากิริยาท่าทาง มันพูดถึงเรื่องอะไรในเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องอะไรบ้างที่เพื่อนได้เทศสอนพวกเรา พิจารณาดูได้วัดนั้นเป็นยังไงการประพฤติปฏิบัติของเพื่อนเป็นยังไงเราจะเอามา ดูแต่ละวัดแต่ละวัดแล้วก็ยกธรรมยกวินัยขึ้น นี่คือธรรมนี่คือวินัยครูบาอาจารย์ตรงนี้วัดนั้นเพิ่นประพฤติปฏิบัติแบบนี้หรือไม่ หลวงปู่กับมีปัญญานั้นลูกก็ไม่ไม่ไม่งี่เง่าเหมือนคนสมัยปัจจุบันนะ แล้วมาดูว่าอันนี้สมควรหรือไม่สมควร สมควรที่จะเชื่อใคร เชื่อครูบาอาจารย์ที่เราเคารพ หรือเชื่อธรรมเชื่อวินัย บางทีครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพไม่ได้อยู่ในธรรมในวินัย เราจะเชื่อครูบาอาจารย์องค์นี้หรือจะเชื่อธรรมเชื่อวินัย นี่แหละไอ้ตรงนี้แหละที่มันยากนะ เหมือนกับเราเคารพเทิดทูนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ พ่อแม่ ของพวกเราพาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีเรากลับรู้อยู่นี้เราจะทำยังไง ถ้าเราไม่มีสติไม่มีสติมีปัญญานี้เราจะทำยังไง ถ้าเรามีสติมีปัญญาก็สาธุนั่นพุทธเจ้าทรงโปรดพุทธบิดาพุทธมารดาของพระองค์ โมคคัลลา โปรด มารดาของขององค์ท่าน พระสารีบุตรโปรดมารดาขององค์ท่านนั่น นั่นผู้มีสติมีกำลังปัญญา เมื่อพ่ออยู่ในลักษณะนั้นแม่อยู่ในลักษณะนั้นเป็นมิจฉาทิฏฐิเราจะทำยังไงจึงจะให้พ่อให้แม่เป็นสัมมาทิฏฐิ ลูกเต้าเป็นมิจฉาทิฏฐิเราเป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เราจะทำยังไงจึงจะให้ลูกเต้าเป็นสัมมาทิฏฐิเหมือน เหมือนวิธิกาเศรษฐีจ้างลูกไปทำบุญ นี่คือสติปัญญาต้องเป็นอย่างนั้นนะลูกนะ แต่สมัยทุกวันนี้ไม่เป็นอย่างนั้นกลับเป็นงี่เง่าไปเสียในการทำบุญ ดังนี้หลวงปู่ยก ให้พวกเราได้รู้ที่เป็นสมมุตินั่น ที่ว่า หาเพชร นินจินดาอยู่หาทองคำอยู่แสวงหาทองคำอยู่แสวงหาเพชรนินจินดาอยู่แต่ไม่ทราบว่าเพชรนินจินดาเป็นยังไงทองคำเป็นยังไง การทำบุญในพุทธในพุทธศาสนานี่ก็เป็นแบบนั้นนะลูก เดี๋ยวนี้เราต้องการบุญบุญเป็นแบบไหนเรายังไม่ทราบอยู่ เมื่อลูกไม่ทราบว่าบุญเป็นแบบไหน ลูกจะแสวงหาไปทำไม นี่แหละเป็นข้อคิดสำหรับลูกศิษย์ลูกหาทุกคน เมื่อลูกไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป ไม่ทราบว่าบุญเป็นแบบไหนแล้วลูกแสวงหาทำไม เป็นการบ้าน ต้องรู้จักบุญรู้จักบาปรู้จักว่าบุญเป็นแบบไหนรู้จักว่าบาปเป็นแบบไหน ลูกจึงต้องแสวงหา อย่างนั้นก็ไม่เจอที่ทองคำเป็นแบบไหน ขี้ตะกั่วเป็นแบบไหนลูกก็ต้องทราบนี่ขี้ตะกั่วนี่คือทองคำอย่างนั้นไปก็ โกหกทั้งเพไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนี่แหละการปฏิบัติธรรมมันก็เลยล้มเหลว ลูกต้องรู้จักคำว่าบุญบุญเป็นแบบไหนรู้จักคำว่าบาปบาปเป็นแบบไหน ลูกจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิได้ ปัญญาลูกจึงจะเกิดอย่างนั้นก็งี่เง่าต่อไปแบบนี้ต่อไปกี่ภพกี่ชาติลูกเอาทำบุญได้บาปหรือทำบุญแล้วไม่ได้บุญ ไม่ได้อะไรเลยในการทำของลูกของเต้าไม่ได้อะไร ไปทำบุญกับหมู่กับพวกก็ไปอยู่ก็ทำบุญทำกุศลนี่ก็ทำเองก็ทำทำตามนั่นก็คือไม่ได้อะไร ทำบุญที่ไม่ได้อะไรเลยเพราะไม่รู้จักบุญว่าเป็นยังไง หรือทำบุญแล้วได้บาปแทนเพราะไม่ทราบว่าบุญเป็นแบบไหน บาปเป็นแบบไหน คงเข้าใจนะที่หลวงปู่พูด ลูกต้องมีปัญญาจึงจะสามารถทำบุญเป็น บุญต้องเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ พุทธศาสนาพุทธเจ้าว่าบุญ คือความชุ่มเย็นแห่งใจบุญคือการพัฒนาจิตใจ ที่ไม่ดีไม่รู้เรื่องราวเลยตั้งแต่เกิดเมื่อพบพุทธศาสนาพุทธศาสนาสอนแบบนี้ตัวนี้คือบุญ บุญคืออะไร เอาศีลห้าเป็นเครื่องวัดก่อน อ้าวก็รู้จักทานก่อนก่อนที่จะรู้จักศีลไม่ใช่หรือ ถ้าไม่รู้จักบุญไม่รู้จักบาปแล้วจะทานหาอะไร นั่น ต้องรู้จักบุญรู้จักบาปก่อน จึงเจตนาทานได้ ทานบารมีศีลบารมี ถ้าจะพูดถึงว่า เอาทานขึ้นก่อนก่อนรักษาศีลลูกก็เป็นคนโง่ ลูกต้องรักษาศีลซะก่อนลูกจึงออกทานลูกจึงจะเป็นผู้ฉลาด ฟังให้ดีเนี่ยลูกเพื่อนบัญญัติเหมือนกับทุกสมุทัยนิโรธมรรค นั่นเป็นคำเขียน แต่ว่าแต่แต่มาประพฤติปฏิบัติแล้ว ทุกสมุทัย มรรคและข้อนิโรธะ มันจะกลับกันนะลูกนะ เมื่อประพฤติปฏิบัติ มันเป็นทุกข์อยู่เดี๋ยวนี้นะมันเป็นทุกข์อยู่เดี๋ยวนี้ดิ้นรนขวนขวายไม่รู้เรื่องอะไรมันทุกข์ เพราะมาเห็นต้นเหตุแห่งทุกข์ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เพื่อนบัญญัติมรรคไว้ทีหลัง แต่เวลาประพฤติปฏิบัติจริงๆต้องเอามรรคขึ้นก่อน ต้องเอามรรคขึ้นก่อน เมื่อเดินตามมรรคก็เห็นทุกข์เห็นต้นเหตุแห่งทุกข์แล้วก็เป็นนิโรธามันจะกลับกัน อันนี้ก็เหมือนกันนะลูก ศีลสมาธิปัญญา หรือทานศีลภาวนา ถ้าจะให้ทานอย่างเดียวมันก็เหมือนลักษณะที่หลวงปู่พูดให้พวกเราฟังเมื่อกี้แหละ ว่าเราต้องการเพชรนิลจินดาต้องการทองคำแต่ไม่ทราบว่าทองคำเป็นแบบไหน เหมือนกันเลยลูก ลูกยังไม่รู้จักว่าบุญเป็นแบบไหนบาปเป็นแบบไหนศีลธรรมเป็นแบบไหน การทานของลูกจึงไร้ผล เรียกว่าทานบุญได้บาปหรือทานแล้วไม่ได้อะไรเลย ดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้นี่ลูกต้องใช้สติใช้ปัญญาจริงๆนะ อย่างนั้นการที่หลวงปู่ออกสงเคราะห์สงหาลูกหลวงปู่จึงพร้อมหมดไงลูก หลวงปู่จะกล้าท้าหรือว่าถ้าไม่ใช่พระอรหันต์ไม่ต้องมาสอนหลวงปู่ เราอยู่นิ่งๆเงียบๆสบายๆเหมือนไม่มีอะไรพูดหยอกลูกหยอกเต้าเล่นนั่นคือคือการพักผ่อน แห่งจิต การพักผ่อนจิตมันหลายอากัปกิริยา เราทราบว่าจิตมันชอบพักผ่อนแบบนี้เราก็พักผ่อนให้มัน ไม่มีใครทราบรู้ลึกซึ้งถึงจิตของหลวงปู่ แม้แต่เทพบุตรเทวดาก็ยังไม่ทราบ เพราะหลวงปู่สร้างบารมีมาเป็นพี่ใหญ่ของหมู่เป็นอย่างนั้น น้องจะรู้จักพี่ใหญ่ได้ยังไง อืมพี่ใหญ่ต้องรู้จักน้องที่ เพราะเป็นผู้เลี้ยงน้อง จะให้น้องมาเลี้ยงพี่มันเป็นไปไม่ได้หรอกลูก อย่างนั้นเราจึงรู้ว่าน้องเป็นยังไง น้องจะรู้ได้ยังไงว่าพี่เกิดแบบไหนนั่นนี่แหละเรื่องของเรื่องมัน พี่ก็เกิดก่อนน้องอยู่แล้วก็เห็นน้องเกิดแต่น้องมาเห็นพี่เกิดไม่ต้องมาเถียงลักษณะนั้น นี่ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็อยู่ตามธรรมชาติแห่งจิต เพราะอาหารของเขาคืออยู่อยู่อย่างนั้น ไม่ทราบว่าหลวงปู่เป็นยังไงไม่มีใครทราบนะ อยู่กับลูกก็เท่าธรรมดาธรรมดาก็ไม่ทราบว่าหลวงปู่จะขึ้นทางไหน ทำจะออกมาแบบไหนในรูปแบบใดพวกเรายังไม่ทราบอยู่ เพราะมันเป็นปกติเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์อยู่อย่างนั้นเป็นธรรมธาตุที่บริสุทธิ์อยู่อย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวกับใครทั้งสิ้น เพราะไม่มีภพไม่มีชาติอีกที่เป็นอย่างนั้น คอยถึงการแตกสลายแห่งธาตุขันธ์แล้วก็ปั๊บทิ้งปั๊บพัวแล้วก็ไปเลย ยุติในการเวียนว่ายตายเกิด นี่คือผู้รู้จักบุญรู้จักบาปรู้จักคำว่ามรรคผลพระนิพพาน พวกเธอพึงศึกษาเรื่องเมืองพระนิพพานให้ดี ว่าเมืองพระนิพพานเป็นแบบไหนถ้าอยากไปก็ประพฤติปฏิบัติตาม ถ้าไม่อยากไปก็ไม่ต้องไป แต่ต้องรู้แจ้ง เสียก่อนในภาคปริยัติว่าเมืองพระนิพพานเป็นแบบไหนบุญบาปเป็นแบบไหนนี่ก็เหมือนกัน ลูกต้องทราบไว้ก่อนว่าบุญเป็นแบบไหนบาปเป็นแบบไหน ลูกจึงจะรู้จักคำว่า ทาน รู้จักคำว่ารักษาศีลรู้จักคำว่าภาวนาที่เต็มภูมิ บุญ บุญตัวนี้พูด เป็นศัพท์ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาว่าทำ แบบนี้จะต้องได้บุญ เราไม่ทราบว่าบุญเป็นแบบไหนนี่แหละที่หลวงปู่พูด แต่ถ้าจะให้หลวงปู่ บอกลูกบอกเต้ามันก็เป็นบุญเฉพาะหลวงปู่ บุญตัวนั้นที่องค์หลวงปู่รู้ ตั้งแต่ครองฆราวาสมันไม่เหมือนพวกเรา บุญตัวนั้นต้องอยู่ในธรรมในวินัย ศีลห้าตัวนั้นคือตัวบุญ หลวงปู่ก็เป็นอย่างนั้น ความโลภความโกรธความหลงคือตัวบาป ความเมตตาคือตัวบุญ หลวงปู่ก็เป็นอย่างนั้น ความโกรธคือตัวบาป ความรักคือตัวบุญ ความชิงชังเป็นตัวบาป ความเมตตาความรักเอื้ออาทรต่อกันเป็นตัวบุญ ในช่วงของฆราวาสหลวงปู่คิดอย่างนี้ ไม่เหมือนพวกเรานะลูก ทำบุญแล้วจิตใจชุ่มเย็นเอิบอิ่มนี่คือตัวบุญมันอิ่มที่ไหนที่ใจ เมื่อมันอิ่มที่ใจเกิดปีติ น้ำตาร่วง หรือขนพองสยองเกล้า แล้วก็วูบลงที่ใจเย็นวูบวาบหลวงปู่รู้ทันทีว่าหลวงปู่ได้บุญ นี่คือบุญเกิดมันจะเย็นที่ใจ ชุ่ม ชุ่มที่ใจระลึกถึงเมื่อไหร่ก็ชุ่มที่ใจตลอดตลอด หลวงปู่จะเป็นอย่างนี้ไม่เหมือนหมู่ ถ้าทำบุญแล้ว หลวงปู่ไม่เกิด ชุ่มเย็นในใจหลวงปู่ไม่อยากทำ เพราะบุญไม่เกิด เดินจงกรมนั่งภาวนา ถ้ามันไม่เย็นในใจหลวงปู่ไม่อยากทำนี่สมัยใหม่ๆมันก็เกิดขึ้นในสมัยใหม่ๆนี่ตัวบุญจะเป็นแบบนี้ พอตะลุมบอลจริงๆตัวบุญตัวนี้กลับไม่เห็น มันเกิดเร่าร้อนในใจ เมื่อเกิดเร่าร้อนในใจหลวงปู่จึงรู้ว่า บุญหลวงปู่หล่นหายเดินจงกรมนั่งภาวนามันเร่าร้อน ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วมันเร่าร้อนแสดงว่าบุญหลวงปู่หล่นหายหลวงปู่สู้กับพวกเปรตพวกผีที่ ความเร่าร้อนเกิดขึ้นในใจหลวงปู่มันก็วนก็วายดิ้นรนขวนขวายนั่นคือบาปอกุศล ต้องชนะมันให้ได้ต้องสู้กับพวกนี้ให้ได้หลวงปู่ไม่หยุด เอาเอาความตายว่า เพื่อต้องการเจอตัวบุญ นี่ตัวบุญจะเป็นอย่างนี้ลูก แต่การที่จะไปเอาตัวบุญต้องลำบาก ลำบากมากเสียด้วยซ้ำต้องสลบสลาย กว่าจิตใจจะชุ่มเย็นคือเห็นตัวบุญได้ ลูกเอ๋ยมันทรมานที่สุด นี่แหละสัตว์โลกก็เลยไม่ข้ามพวกเปรตพวกผี ไม่ข้ามบาปอกุศลสักที การทำบุญก็เลยได้บาปเป็นในลักษณะนี้ ลูกคงเข้าใจตอนนี้นี่แหละทำบุญเลยได้บาป เดินจงกรมนั่งภาวนางุดหงิดงุนง่าน ไม่เป็นบุญเป็นกุศลสักที และเราก็ไม่ยอมข้ามเวทนาพวกนี้ไม่ข้ามบาปกุศลสักทีแล้วลูกจะเจอบุญได้ยังไง พลังบาปมันมีมากกว่าพลังบุญ ถ้าลูกเพียรพยายามอยู่ลูกก็สามารถทำลายพลังบาปได้ พลังบุญมีไม่มาก ความชุ่มเย็นในใจไม่มี เวลาเดินจงกรมนั่งภาวนารักษาศีลหรือให้ทานเกิดความเร่าร้อนแสดงว่าตัวบาปเกิด ถูกดูด่าว่ากล่าวจากครูบาอาจารย์ก็ยิ่งเร่าร้อน ตัวบาปเกิด หลวงปู่จะรู้อย่างนี้ ก็จริง ถ้าไม่จริงอย่างนั้นหลวงปู่ก็คงไม่เป็นอย่างนี้ เวลาครูบาอาจารย์ตำหนิติเตียนถูกดูด่าว่ากล่าวหรือถูกฆราวาสญาติโยมเพิ่นดูด่าว่ากล่าว ชนิดที่ถุยน้ำลายใส่ ที่อมข่อยหลวงปู่ก็เป็นปกติ เพราะจิตใจหลวงปู่เป็นบุญเย็น นุ่มนวลสว่างไสว เมตตาครอบโลกครอบจักรวาลอยู่เป็นบุญอยู่อย่างนั้น จะถุยน้ำลายรดผ้าจีวรหลวงปู่ก็ตาม หลวงปู่กลับนิ่งเฉยเห็นนี่อะไรสะทกสะท้านอะไร นี่แหละตัวบุญเกิดจะเป็นอย่างนั้นใจเป็นบุญเป็นกุศลจะเป็นอย่างนั้น นี่แหละคือตัวบุญเกิดเนี่ยลูกเคยรู้ไหม เคยได้ยินได้ฟังไหม เคยสัมผัสไหมว่าบุญเป็นแบบไหน นี่แหละบุญก็คือตัวเย็นในใจของลูกของเต้า ทำแล้วเย็นเอิบอิ่มนั่นคือบุญทำแล้วเล่าร้อนนั่นคือบาป แต่ว่าบุญนั้นจะอยู่ ไม่ได้อยู่ก่อนบาปบุญจะอยู่ที่หลังบาป สัตว์โลกก็เลยไม่ถึงบุญสักทีไปไม่ถึงบุญ ปฏิบัติธรรมยาก ทานมานี่ใส่บาตรทำบุญมานานก็ไม่เห็นว่าร่ำรวยสักทีนั่นบาปกุศลขวาง ถูดีเลิกทำดีกว่าเก็บเงินเก็บทองไว้อย่างอื่นดีกว่าปุ๊บปั๊บนั่นเลยเลิก นี่แหละที่เรียกว่าทำบุญแล้วได้บาป บาปอกุศลเข้าขวางไม่ยอมทะลุ ไม่ยอมทำลายมัน ไม่หาวิธีการที่จะทำลายบาปกุศลเชื่อบาปกุศลเสียก็เลยทิ้งบนบุญทิ้งกุศลก็เลยทำบุญได้บาป แต่ถ้าผู้นั้นเพียรพยายามอยู่ เตรียมพร้อม อ๋อ เราไม่ยอมมันหลอก ถึงเราจะทำบุญไม่ได้อะไรเลยก็ตาม เราก็อยากจะทำ ถึงพวกเธอจะมาขวางเราขนาดไหนก็ตามเราไม่สนใจไม่แยแสไม่ใยดีถึงจะเล่าร้อนจะเป็นจะตายชักดิ้นชักงอก็ตาม ป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บในการสร้างบุญสร้างกุศล เพราะพวก นั้นเคยเป็นพวกร่างเจ้าเข้าทรงมาก่อน ผีฟ้าผีทรงมาก่อนถ้าทำบุญในพุทธศาสนาแล้วพวกนี้จะเข้าเครือก มันจะเล่าร้อนทุรนทุรายเป็นนั่นเป็นนี่ ถ้าเลิกทำบุญไปเอาเปรตเอาผีฟ้าผีทรงเป็นอาจารย์มันก็หยุด นี่บาปกุศลเลยเข้าครอบงำเราไม่ไปถึงบุญถึงกุศลสักที นี่แหละสัตว์โลกไปไม่รอดก็เลยเอาบาปกุศลแทนเสียก็เลยว่านี่กูหายป่วยหายไข้เพราะเปรตผีกลุ่มนี้ผีฟ้าผีทรงผีแถน แล้วบุญกุศลจะเกิดยังไงลูกเต้า ก็ไปพักอยู่กับบาปอกุศลเท่านั้น อืมแล้วก็มาทานธรรมดาธรรมดาแต่ว่าใจก็เป็นเปรตเป็นผีอยู่ อืมร่างกายเราดีแล้วเดี๋ยวดีกระจุ กระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงแล้วเราเป็นปกติไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนี่ เราทำบุญในพุทธศาสนาไม่ได้อะไรเลยนั่นจิตเป็นบาปเป็นกุศลปั๊บเลย แต่ลูกก็ไม่ได้อะไรอยู่ไปล้านปีก็เท่าเก่ามีแต่บาปกุศลกินใจกินใจสู้ตายเสียดีกว่า บาป จะไม่มาก เมื่ออยู่นานแล้วบาปมันจะมาก เพราะอะไร เพราะว่า จิตเป็นบาปอกุศล ไปประทุษร้ายหลักธรรมหลักวินัยประทุษร้ายพุทธธรรมสงฆ์เสีย อืมมันก็เลยเป็นอย่างนั้นมันมีในสมัยพุทธกาลก็เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นในสมัยใหม่สมัยพุทธกาลก็เป็น ในพระสูตรมี นับถือพุทธพุทธศาสนามาเป็นสามสิบปีเดินจงกรมนั่งภาวนาให้ทานรักษาศีลไม่ได้อะไรขึ้นมา เราว่าพุทธศาสนานี่ไม่ดีนะเราไม่สามารถร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี หรือหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ เราจะเลิกถือพุทธศาสนาไปถือศาสนาใหม่ดีกว่าปุ๊บปั๊บนั่นคือประมาทพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาอเวจีนรกเปิดประตูรับทันที สู้ดีตายจะดีกว่าที่จะไปตกนรกอีก ดูที่ทำบุญมามากๆประมาทบุญของตัวเองทั้งที่เป็นบุญเป็นกุศลมานานอโขเป็นสามสิบสี่สิบปี ลูกจะเป็นแบบนั้นหรือนี่แหละคนไม่รู้จักบุญว่าเป็นยังไง ก็ได้บุญแล้วได้กุศลแล้วกำลังจะทำลายบาปกุศลได้อยู่พอไปถึงตัวบาปกุศลกลับว่าเป็นตัวบุญเสีย ไม่รู้จัก นี่แหละพุทธศาสนา ที่แท้ก็เลยไม่เกิดขึ้นในใจของสัตว์โลก ก็เลยเป็นศาสนาปลอมเป็นของปลอมไปเสีย เป็นพุทธปลอมไม่ใช่พุทธแท้ ที่หลวงปู่ออกก็เพื่อสิ่งนี้แหละ หลวงปู่อยากให้ธรรมที่เลิศลือพุทธศาสนาที่แท้เข้าสู่จิตสู่ใจของสัตว์โลกได้แค่ไหน เราเสาะแสวงหาผู้มีบุญ เพราะหลวงปู่ไม่มีได้มีเสียในการสงเคราะห์สงหาโลก เพราะเราไม่ได้แสวงหาไม่ได้หิวโหยอะไรอีก เราเป็นปกติของเรา เราอยู่เพื่อต้องการคนดีคนดี ผู้มีสติมีปัญญาผู้นั้นเท่านั้นเอง จะมีสติคนก็แล้วแต่กรรมของสัตว์โลกไม่ไม่เกี่ยวกับหลวงปู่อีก ไม่ใช่ว่าหลวงปู่ต้องการโน่นต้องการนี้ไม่มี เพราะหยุดในการแสวงหา มีกิริยาท่าทางและการพูดคำเทศเท่านั้นที่ออกไปในการแสวง เพื่อแสวงหาผู้ที่มีบุญมีกุศล เพื่อแสวงหาผู้ที่ ต้องการประพฤติปฏิบัติคุณงามความดี เพื่อแสวงหาผู้ที่จะรักษารักษาศาสนา ให้ยืดยาวต่อไป ได้แค่ไหนก็ได้แค่ทำกรรมของสัตว์โลกนั่นเอาแค่นั้น ไม่ได้เข้าไปวุ่นวายกับเขาไม่ได้ไปเสียอกเสียใจว่าโปรดแล้วไม่ได้อย่างนี้ไม่สน เราสอนดีแล้วไม่รับก็คือต้องทิ้ง พูดแต่ว่าไม่เกี่ยว เราใช้คำนี้นะ เราเราว่าไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวข้องกับใคร ถ้าไม่ดีเราก็ทิ้งถ้าดีเราก็สาธุ สอนได้ นั่นกลุ่มเรา